สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลช่วงเย็นกันครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางแอดหนุ่มเด่นบนตัวเดียว อาจารย์ให้เด่นสี่ทุกท่านเด่นสี่ ส่วนงวดที่ผ่านมาแนวทางที่อาจารย์ให้มาก็คือเลขเก้านะครับหลุดไปเนาะ หวยออก สาม สาม สอง แปด สาม งวดใหม่ใบนี้ครับเด่นบนตัวเดียวเด่นสี่ ต่อมาครับเป็นแนวทางเด่นบนใบแดงของแอดหมูป่า งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็เข้านะครับของอาจารย์เข้าสองตัว ของอาจารย์มีสามกับสองนะครับสองกับสาม งวดใหม่ของอาจารย์ได้สาม สี่ ห้าทุกท่านสาม สี่ ห้า เด่นบนสามตัวนะครับ ต่อมาก็เป็นแนวทางเด่นบนชุดนี้ งวดใหม่ของอาจารย์ได้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ งวดที่ผ่านมาถ้าจะไม่ผิดหลุดนะครับน่าจะให้เจ็ด แปด เก้ามาทุกท่านใบนี้ อีกใบหนึ่งก็คือเด่นบนล่างนะครับเลขเด่นสามตัว งวดใหม่ได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง งวดที่ผ่านมาใบนี้มีเลขแปดอยู่ครับทุกท่านลงไปล่าง หวยออกแปดสาม งวดใหม่ก็ใบนี้นะครับเด่นบนล่างเก้าศูนย์หนึ่ง ถัดมาก็เป็นแนวทางดับร้อยแล้วก็จะเหลือตัวเด่นนะครับ ดับร้อยอาจารย์ให้ดับศูนย์ สอง เจ็ด แปด ตัวตัวที่เหลือนะครับก็คือหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เก้า งวดที่ผ่านมา ของอาจารย์เข้านะครับใบนี้ตัวที่เหลือนั่นมีเลขสามด้วยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ อีกชุดหนึ่งครับใบนี้ดับสิบบนแล้วก็จะเหลือตัวเด่น ตัวดับของอาจารย์ก็หนึ่ง สี่ ห้าทุกท่านหนึ่ง สี่ ห้า ตัวที่เหลือก็มีศูนย์ สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า งวดที่ผ่านมาชุดนี้ก็ผ่านนะครับเข้าอยู่เนาะ ตามนี้ครับดับสิบแล้วก็จะเหลือตัวเด่น มาต่อกันที่ คู่โต๊ดบนชุดที่หนึ่งของอาจารย์นะครับงวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน หวยออกสามสามสองไม่มีครับ สถิติสามงวดหลังสุดเข้าสองหลุดไปหนึ่ง งวดใหม่คือใบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน ใบเต็มของอาจารย์ก็ตามนี้เลยครับคู่โต๊ดบนชุดที่หนึ่ง จัดไปครับ ใครตามแนวทาง เลขติดบนของอาจารย์ ก็คือข้อมูลใบฝั่งทางขวานะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าสองตัวทุกท่านมีสองกับสาม งวดใหม่ได้หกเจ็ดแปดเก้าทุกท่านหกเจ็ดแปดเก้า ตามนี้ครับคู่โต๊ดบนชุดที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนชุดที่สอง งวดที่ผ่านมา ชุดที่สองก็หลุดนะครับทุกท่าน สถิติสี่งวดหลังสุด เข้าสามหลุดหนึ่ง งวดใหม่คือใบนี้ครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านคู่โต๊ดบนชุดที่สอง จัดไปครับตามที่เห็นเลยไปดึงชุดเด่นกันดูครับ แนวทางของแอดหมูป่า ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเลขวิ่งบนล่างของแอดเณรแก้ว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าตัวเด่นเลยนะครับก็คือเลขแปดทุกท่านลงไปล่างหวยออกแปดสาม ถัดไปอีกของอาจารย์ก็เข้าตัวเด่นนะครับก็คือเลขแปดเหมือนกันขึ้นบนงวดนั้นหวยออกห้าแปดสามแล้วก็มีตัวรองติดมาด้วยครับก็คือเลขห้า งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวามือครับ สิบหกทับเก้าทับหกห้า อาจารย์ให้เด่นหกครับตัวรองก็คือเลขห้ากับเลขแปด จัดไปครับใครรอแนวทางชุดนี้ของแอดเณรแก้ว สถิติเข้ามาเพียบเลยครับทุกท่านอยู่ด้านล่างไล่เรียงดูได้ ใบเต็มของอาจารย์ก็จะประมาณนี้ ตรงใจไหมครับเลขหกตัวเด่น ตัวรองห้ากับแปดด้านล่างสุดอาจารย์บอกว่าระวังหกกับเก้ากลับหัวนะครับ จัดไปครับ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางหลักร้อยของอาจารย์อินทร์เทวนคร สิบหกกันยาหกห้าเลขเด็ดหลักร้อยของอาจารย์ได้ศูนย์ แปด เก้า สอง สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง สาม เจ็ด หนึ่ง ตามนี้ครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์มีเลขสามอยู่นะครับทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางครบสามตัวบนของแอดเก้ งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้ครับของอาจารย์มีสองกับสาม งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวาครับได้หนึ่ง สอง สี่ เก้า แนวทางครบสามตัวบน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาก็จะเป็น ข้อมูลสอนบนเยาวรุ่นทุกท่านงวดที่ผ่านมาเข้าเลขสองนะครับอยู่ตำแหน่งหลักหน่วยก็คือใบนี้ สถิติสี่งวดหลังสุดเข้าทุกท่าน งวดใหม่สอนบนของอาจารย์ได้ศูนย์เก้าแปดนะครับศูนย์เก้าแปด ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางสอนบนเลขเลขเด่นสี่ตัวพื้นสีฟ้า งวดใหม่ของอาจารย์ได้แปดเก้าศูนย์สอง งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้า งวดใหม่นี้อาจารย์บอกว่าเป็นสูตรใหม่ด้วยทุกท่านสูตรใหม่ ต่อมาครับเด่นล่างสุดซอย เด่นล่างสุดซอยของอาจารย์ก็เข้านะครับงวดที่ผ่านมาเข้าเลขแปด สามงวดหลังสุดเข้าทุกท่าน งวดใหม่ของอาจารย์ได้ห้า หก เจ็ดครับสำหรับแนวทางเด่นล่างสุดซอย ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นเด่นล่างอีกชุดหนึ่งของอาจารย์ครับอาจารย์ใช้ชื่อชุดขนมปัง เลขเด่นสามตัวเหมือนกันครับงวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มีเลขสามอยู่ครับ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวา ได้หก เจ็ด แปดนะครับหก เจ็ด แปด สำหรับแนวทางเด่นล่างขนมปัง ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาก็เป็นคู่โต๊ดคู่ท้าย สูตรของอาจารย์จะอยู่ด้านบนตรงนี้ ได้สาม สอง หนึ่งกับสี่ ห้า หก จับเข้าคู่กันแล้วได้สี่ สอง สี่ สาม สี่ หนึ่ง ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง หก สาม หก สอง แล้วก็หก หนึ่ง งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดหลุดนะครับ ถัดมาก็เป็นแนวทางเด่นล่างของแอดมิตรภาพเลขเด่นสามตัว ใครตามแนวทางของอาจารย์ท่านนี้มาแล้วนะครับ ลงให้แล้วสองงวดเข้านะครับทุกท่านงวดที่ผ่านมาของอาจารย์มีเลขสอง ถัดไปอีกของอาจารย์ก็เข้าเลขอ่างวดที่ผ่านมาเข้าเลขสามทุกท่านขออภัย แล้วก็ถัดไปอีกเข้าเลขสองนะครับสองงวดหลังสุดก็จะประมาณนี้ งวดใหม่ของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดนะครับหกเจ็ดแปด ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับสำหรับแนวทางเด่นล่างแอดมิตรภาพ หก เจ็ด แปด ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบล่างแล้วก็หน่วยล่าง ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นแนวทางของแอดยืนนะครับ งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้ครับงวดใหม่ สิบล่างของอาจารย์ได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็หน่วยล่างของอาจารย์ได้หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ดทุกท่าน ตามนี้ครับสำหรับแนวทางของแอดยืนสิบล่างแล้วก็หน่วยล่าง ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้า อาจารย์บอกว่าล่างหกสูตรมาครบนะครับ หกสูตรของอาจารย์จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ทุกท่าน ได้เจ็ดศูนย์หก แล้วก็เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับสำหรับเลขสูตรของอาจารย์ อาจารย์จับเข้าคู่มาให้ตามนี้ครับได้ทั้งหมดสี่คู่ มีเจ็ดเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดศูนย์แล้วก็หกศูนย์ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด